สวัสดีครับจากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับวันนี้เรามาแนะนำการใช้รถดำนานะครับ สี่แถวนะครับเป็นรุ่น SPJ 400 SD นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ครับนะครับเรามาดูกันว่าระบบมันมีอะไรบ้างนะครับ ครับเราขึ้นที่ตัวรถนะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นกุญแจสตาร์ทครับรุ่นนี้จะเป็นสตาร์ทมือนะครับ มีไดสตาร์ทนะครับรุ่นนี้ครับตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับนี่เป็นกุญแจสตาร์ทนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นระบบไฟต่างๆนะครับเกจบอกน้ำมันนะครับน้ำมันเติมตรงนี้นะครับน้ำมันเบนซินนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มระบบเซ็นเซอร์นะครับเวลาเรากดสั่งดำก็กดนี้ครับเซ็นเซอร์ก็จะร้องนะครับ ก็ยกเลิกนะครับ เป็นโช้คนะครับเป็นโช้ค ครับเกียร์ก็จะมีเกียร์ระบบเกียร์รอบเกียร์ก็จะมี3นะครับช้ากลางเร็วนะครับทางร้านเราได้แปลภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเบรกเท้านะครับเบรกเราสามารถแยกได้นะครับเบรกซ้ายเบรกขวาเบรกเวลาเลี้ยวในนานะครับกด ด้านหนึ่งนะครับเพื่อห้ามล้อนะครับช่วยกันเลี้ยวให้คล่องตัวนะครับ เกียร์นะครับเดินเกียร์ก็จะมี เกียร์เดินนะครับเกียร์เดินก็จะมี3เกียร์นะครับเดินหน้าเร็วนะครับสำหรับเดินหน้าเดินหน้าธรรมดานี้สำหรับปักดำนะครับ นี่ก็ถอยหลังนะครับเดินหน้าธรรมดานะครับ ปักดำนะสามารถปรับระดับที่ตรงนี้ได้นะครับรอบนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม speed ตรงนี้ได้นะครับ พอเราสั่งดำเราเพิ่ม speed นะครับ เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทนะครับส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นคันโยกนะครับสั่งยกหางนะครับ ดันขึ้นหางก็จะยกนะครับปล่อยลงนี่ปล่อยหางครับสั่งดำนะครับโยกซ้ายขวาก็จะกาง แขนขีดเส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คันโยกปรับลึกตื้นนะครับ ปรับลึกตื้นยังไงนะครับก็นี่ครับก่อนดำแล้วก็ปรับตัวนี้ไว้ก่อนนะครับถ้านาเราเละเราก็ปรับให้มันตื้นหน่อยนะครับถ้านาด้านก็ปรับให้มันลึกหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับกอนะครับกอนะครับกอเล็กกอใหญ่นะครับเน้นนะครับเป็นสีแดงไว้ก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับแล้วค่อยมาปรับทีหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับเป็นเกียร์รอบเกียร์ฐานนะครับถ้าเราชอบการกอเล็กก็ปรับตรงนี้ไว้ครับถ้าเกิดอยากได้ใหญ่ขึ้นก็เพิ่มไปที่26นะครับ อันนี้จะเป็นคันโยกนะครับคันโยกปรับ ข้ามหัวปักนะครับ ครับ นี่ครับอันนี้ครับก็เป็นชุดนี้คันนี้ก็จะมีชุดหยอดปุ๋ยนะครับ ชุดหยอดปุ๋ยนะครับ นี่ครับก็เหมือนเดิมครับหัวปักก็มันจะระบีบ่อยๆนะครับอาจจะระบีบ่อยๆนะครับทุกครั้งนะครับก่อนดำนะต้องอาจจะระบีนะครับ เพื่อลดการสึกหรอของหัวปักนะครับ นี่ครับน้ำมันนะครับเติมตรงนี้นะครับ น้ำมันเติมนะครับอย่างนี้นี่น้ำมัน UVT นะครับตรงนี้นะครับนี่น้ำมัน UVT นะเปิดน้ำมัน UVT ตรงนี้นะครับเช็คตามไม้นะครับมันจะมีไม้วัดอยู่นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้3ระดับนะครับ นี่ปรับระดับนะครับ ปรับได้ระดับ18ถึง21นะครับแล้วก็ที่ปรับวิธีจะปรับตรงไหนครับนี่ครับมองเข้าไปจะมีคันโยกนะครับ คันโยกที่ดึงนะครับดึงให้ตามเนี่ยครับรูปนะครับ นี่อันนี้ก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับใช้น้ำมัน90นะครับ ครับก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับจาก ครับ รถดำนาได้นะครับกับจากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับขอบคุณครับ